รู้เรื่องจิตเศรษฐีเพียงเรื่องเดียวจากรายได้หลักหมื่นกลายเป็นรายได้หลักแสน ตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ เพราะเรื่องนี้มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Krusabai จะบอกว่ามนุษย์ทุกคนนะครับมีจิตเศรษฐี คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีจิตแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีจิตแห่งความมั่งมี มีจิตที่เต็ม มีจิตที่ abundance มีจิตที่อุดมสมบูรณ์ มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีจิตเศรษฐีอยู่แล้ว แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำให้จิตเศรษฐีของตัวเองเนี่ยขาดแคลนยากจน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้ชีวิตด้วยความกลัว คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีความวิตกกังวลในชีวิต บางคนเนี่ยเครียด บางคนเนี่ยสงสัย บางคนมีความลังเลสงสัยในตัวเอง บางคนเนี่ยมีสองจิตสองใจ แล้วบางคนนะครับมี negative thinking คือเขาเนี่ยมีความคิดลบ เขาเนี่ยมีความคิดลบมองโลกในแง่ร้าย แล้วใครก็ตามที่คิดลบบ่อยๆ ใครก็ตามที่มองโลกในแง่ร้าย ชีวิตของเขาเนี่ยจะติดลบ เพราะฉะนั้นจิตใจของเขาเนี่ยมันจึงหม่นหมอง จิตใจของเขาเนี่ยมันจึงเศร้าหมอง แล้วจิตที่มันเต็มเนี่ยมันถึงค่อยๆขาดแคลนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ Krusabai เนี่ยมีหนึ่งเทคนิคง่ายๆที่สามารถทำให้คุณเนี่ยควบคุมความคิดของคุณได้ ถ้าคุณเนี่ยใช้เทคนิคนี้ คุณจะสามารถควบคุมความคิดของคุณได้ เทคนิคนี้ก็คือการเห็นภาพสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการในจิตใจของคุณ คือคุณเนี่ยจะต้องหลับตา แล้วคุณเนี่ยจะต้องเห็นภาพสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาต้องการ คุณจะต้องจินตนาการถึงสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาต้องการในจิตใจของคุณ เข้าใจข้อนี้ไหมครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้แต่ตานอกในการมองเห็นสิ่งต่างๆ Krusabai บอกเลยนะครับว่าคุณเนี่ยสามารถใช้ตาในของคุณเนี่ยมองเห็นสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการได้ อย่าใช้เพียงแค่ตานอกมองสิ่งต่างๆเพียงอย่างเดียว เพราะความจริงที่คุณมองเห็นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นภาพลวงตา เข้าใจข้อนี้ไหมครับ แต่บางคนเนี่ยตกม้าตายเพราะเห็นความจริงตรงหน้าเป็นแบบไหน เขาก็เชื่อแบบนั้น แต่คนสำเร็จหลายๆคนนะครับ เขาเนี่ยจะเห็นมากกว่าสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้า เข้าใจข้อนี้ไหมครับ เขาเนี่ยจะเห็นสิ่งที่เขาเนี่ยปรารถนาต้องการ แม้ว่าตอนนี้ความจริงตรงหน้าจะเป็นแบบไหนก็ตาม เขาเนี่ยจะไม่สนใจ เขาจะสนใจสิ่งที่เขาเนี่ยปรารถนาต้องการเท่านั้น คือเขาเนี่ยจะมองข้ามช็อต เขาเนี่ยไม่มองเห็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการ แต่เขาจะมองเห็นในสิ่งที่เขาเนี่ยปรารถนาต้องการเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ถ้าคุณเนี่ยมีความปรารถนาต้องการเรื่องอะไร คุณจะต้องเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนแนบใจ คือภาพนั้นเนี่ยมันจะต้องชัดเจนจากในจิตในใจของคุณ คุณจะต้องเห็นภาพนั้นในจิตของคุณก่อน เทคนิคง่ายๆก็คือให้คุณเนี่ยหลับตา แล้วให้คุณเนี่ยเห็นภาพความฝันของคุณ ให้คุณเนี่ยจินตนาการถึงสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาต้องการ ถ้าคุณเนี่ยหลับตาแล้วเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนแนบใจของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันจะจดจำภาพภาพนั้นได้ คือมันเนี่ยจะประทับประทาบภาพนั้นเนี่ยลงไปในจิตใจ แล้วถ้าคุณเนี่ยเห็นภาพนั้นบ่อยๆบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวัน จิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะคิดว่าเรื่องนั้นเนี่ยกลายเป็นความจริงแล้ว เข้าใจข้อนี้ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณเนี่ยอยากจะสร้างบ้านหนึ่งหลัง คุณเนี่ยจะต้องเห็นภาพบ้านของคุณเนี่ยอย่างชัดเจนแนบใจ คุณจะต้องรู้เลยว่าบ้านของคุณเนี่ยเป็นชั้นเดียวหรือสองชั้น บ้านของคุณเนี่ยเป็นไม้หรือเป็นปูน บ้านของคุณเนี่ยใช้งบประมาณในการสร้างเท่าไหร่ วัสดุอุปกรณ์จะเป็นแบบไหน ผ้าม่านสีอะไร กำแพงสีอะไร คุณจะต้องเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนแนบใจ เข้าใจข้อนี้ไหมครับ คุณเนี่ยถึงจะสามารถบอกกับช่างก่อสร้างได้ว่าคุณเนี่ยปรารถนาต้องการแบบนี้ แล้วเขาเนี่ยจะเข้าใจคุณ มันเปรียบเสมือนว่าช่างก่อสร้างเนี่ยเป็นจิตใต้สำนึกของคุณ ถ้าคุณเนี่ยสามารถเห็นภาพนั้นในจิตในใจคุณได้ คุณเนี่ยจะอธิบายได้หมดเลยว่าบ้านของคุณเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหน มีกี่ห้องนอน เพราะคุณเนี่ยเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนแนบใจ มันคล้ายๆกับคุณเนี่ยโปรแกรมจิตของคุณ มันคล้ายๆกับว่าคุณเนี่ยได้บอกจิตใต้สำนึกของคุณเรียบร้อยแล้ว เข้าใจข้อนี้ไหมครับ คุณอยากจะสร้างบ้านแบบไหน คุณอยากจะมีบ้านเนี่ยกี่ชั้น มีบ้านสีอะไร หลังคาเป็นแบบไหน คุณจะต้องเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจนแนบใจ คุณเนี่ยถึงจะอธิบายเรื่องนั้นได้ เข้าใจข้อนี้ไหมครับ แต่ถ้าวันนี้คุณเนี่ยไม่มีภาพนั้นในจิตใจ เวลาช่างเนี่ยเขามาถามคุณเนี่ย คุณตอบเขาไม่ได้เลย เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณเนี่ยจะสร้างบ้านกี่ชั้น เพราะคุณเนี่ยไม่รู้ว่าบ้านของคุณเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหน มันเป็นไม้หรือเป็นปูน เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณเนี่ยจะปรารถนาต้องการอะไรก็ตาม คุณจะต้องเห็นภาพนั้นในจิตในใจของคุณก่อน คุณจะต้องเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน แนบจิตแนบใจ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณเนี่ยอยากจะมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท ถ้าคุณเนี่ยอยากจะมีรายได้เดือนละแสน คุณจะต้องเห็นภาพนั้นในจิตในใจคุณ คุณจะต้องเห็นภาพตัวเองเนี่ยมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท เข้าใจข้อนี้ไหมครับ หรือถ้าคุณเนี่ยมีความปรารถนาต้องการอยากจะมีรายได้เดือนละ หนึ่งล้านบาท ให้คุณเนี่ยเห็นภาพนั้นในจิตในใจคุณ ว่าคุณเนี่ยได้รับเงินนั้นมาได้อย่างไร คุณลงมือทำอะไร คุณ action เรื่องอะไร คุณถึง คุณถึงได้เงินจำนวน หนึ่งล้านบาทมา เข้าใจข้อนี้ไหมครับ ให้คุณเนี่ยเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน แนบใจ จนคุณเนี่ยรู้สึกเสมือนว่าคุณเนี่ยได้รับสิ่งสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว เข้าใจข้อนี้ไหมครับ ระหว่างที่คุณเนี่ยเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน แนบใจ คุณจะต้องรู้สึกดีกับชีวิต คุณจะต้องมีความสุข คุณจะต้องเบิกบาน คุณเนี่ยจะต้องอยู่ใน beautiful state หรืออยู่ในสภาวะงดงาม ถ้าวันนี้อารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันดี ถ้าคุณเนี่ยรู้สึกดีกับชีวิต คุณเนี่ยจะได้ในสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาต้องการอย่างรวดเร็ว เข้าใจข้อนี้ไหมครับ อารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันเป็นตัวเร่ง มันจะทำให้คุณเนี่ยได้ในสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาต้องการ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าแค่เห็นภาพอย่างเดียว แต่คุณเนี่ยจะต้องรู้สึกไปเลยว่า สิ่งนั้นน่ะมันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นน่ะคุณเนี่ยได้รับไปเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ แล้วการฉายภาพในจิตใจเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ทรงพลังมาก วันนี้ไม่ว่าคุณเนี่ยจะฉายภาพอะไรในจิตใจคุณ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเห็นอะไรในจิตใจของคุณ ถ้าคุณเนี่ยเห็นเรื่องนั้นอย่างชัดเจน ถ้าคุณเนี่ยเห็นสิ่งนั้นอย่างชัดเจนจากในจิตในใจคุณ คุณเนี่ยจะสามารถได้รับสิ่งนั้นในโลกภายนอก เข้าใจข้อนี้ไหมครับ เพราะภาพเพียงแค่หนึ่งภาพเนี่ยมันทรงพลังมากกว่าคำพูดเป็นพันคำพูด ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ ภาพที่ชัดเจนเพียงแค่หนึ่งภาพเนี่ยมันทรงพลังมากกว่าคำพูดเนี่ยเป็นพันคำพูด เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเนี่ยเห็นภาพจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันจะเห็นภาพนั้นด้วย เข้าใจข้อนี้ไหมครับ มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยกำลังโปรแกรมจิตของคุณ มันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยได้ประทับประทาบภาพนั้นลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วถ้าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันเห็นภาพนั้นบ่อยๆ ซ้ำๆ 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 ทุกวัน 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 คือมันจะเชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะได้เกิดขึ้นจริงแล้ว มันจะเชื่อว่าเรื่องนั้นน่ะกลายเป็นจริงแล้ว เข้าใจข้อนี้ไหมครับ มันก็จะไปทำงานให้คุณ มันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันมีหน้าที่ทำงานตามคำสั่งของคุณ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเนี่ยขายของออนไลน์นะครับ แล้วคุณเนี่ยอยากจะขายดี คุณเนี่ยจะต้องเห็นภาพตัวเองเนี่ยขายดี คุณจะต้องเห็นภาพตัวเองเนี่ยแพ็คสินค้าไม่ทัน คุณจะต้องเห็นภาพตัวเองเนี่ยมีเงินไหลเข้าบัญชีเนี่ยรัวๆ รัวๆ รัวๆ ทุกวัน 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 คุณจะต้องเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน แนบใจ แล้วเวลาที่คุณเนี่ยเห็นภาพนั้นบ่อยๆ ซ้ำๆ ซ้ำๆ คุณเนี่ยจะต้องรู้สึกดีด้วย คุณจะต้องมีความสุข คุณเนี่ยจะต้องเบิกบานใจ เข้าใจข้อนี้ไหมครับ ถ้าคุณเนี่ยรู้สึกมีความสุข ถ้าคุณเนี่ยรู้สึกดี จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันจะจับสัญญาณนั้นได้ มันจะจดจำได้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาต้องการ มันจะจดจำได้ว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นเป้าหมายของคุณ แล้วจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันก็จะไปดึงดูดผู้คนมาซื้อสินค้าคุณ เข้าใจข้อนี้ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จงเห็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยปรารถนาต้องการแนบจิตแนบใจ จงเห็นภาพที่ตัวเองเนี่ยปรารถนาต้องการแนบจิตแนบใจอย่างชัดเจนที่สุด ทวนอีกครั้งนะครับ คือคุณเนี่ยจะต้องเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน แนบจิตแนบใจของคุณ คุณจะต้องเห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน แล้วคุณจะต้องรู้สึกดี คุณจะต้องรู้สึกดี คุณจะต้องรู้สึกว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจริง คุณจะต้องรู้สึกว่าคุณเนี่ยได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว คุณจะต้องรู้สึกว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ตอนนี้ เข้าใจข้อนี้ไหมครับ แล้วจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันก็จะไปทำงานให้คุณ มันจะไปดึงดูดลูกค้าที่ใช่เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วสิ่งสำคัญอีกหนึ่งเรื่องก็คือ คุณเนี่ยจะต้องเขียนสิ่งสิ่งนั้นไว้ด้วย มันเป็นการตอกย้ำจิตใต้สำนึก เข้าใจข้อนี้ไหมครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะปรารถนาต้องการอะไร ให้คุณเนี่ยเขียนสิ่งสิ่งนั้นลงบนกระดาษ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณเนี่ยอยากจะขายของออนไลน์ แล้วคุณเนี่ยอยากจะได้กำไรวันละ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าคุณอยากจะได้กำไรจากการขายของออนไลน์วันละ หนึ่งหมื่น บาท ให้คุณเนี่ยเขียนไปเลยว่า ฉันขายออนไลน์ได้กำไรวันละ หนึ่งหมื่น บาท ขอบคุณ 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 คุณจะต้องเขียนสิ่งสิ่งนี้ลงไปบนกระดาษ ทุกวัน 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 เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าวันนี้คุณเนี่ยเห็นภาพสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาต้องการอย่างชัดเจนแนบใจ แล้วคุณเนี่ยเขียนรายละเอียดลงไป ถ้าคุณทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวัน คุณเนี่ยเห็นภาพนั้นในจิตใจอย่างชัดเจน จิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะทำงานให้คุณ เทคนิคเนี้ย Krusabai ใช้แล้วได้ผลจริง โอเคนะครับ แล้วคุณเนี่ยจะได้ในสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาต้องการ แล้วถ้าใครนะครับอยากจะเรียนรู้เรื่องจิตเศรษฐีแบบเต็มๆนะครับ Krusabai เนี่ยมีคอร์สเรียนใหม่มาแนะนำปลดล็อกจิตเศรษฐี ในคอร์สเรียนนี้นะครับ เนื้อหาเนี่ยมันมีทั้งหมด สี่สิบ บทเรียน คุณเนี่ยจะได้รู้จักกับจิตสามชั้นของมหาเศรษฐีในบทเรียนที่หนึ่ง แค่บทเรียนนี้เรื่องเดียวนะครับ คนเนี่ยปลดล็อกกันมาหลายคนแล้ว เพราะจิตสามชั้นของมหาเศรษฐีเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้ ถ้าคุณเข้าใจมัน Krusabai จะยกตัวอย่างคนที่สมัครเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อพี่ณภัทรนะครับ คุณพี่ท่านนี้อายุประมาณ หกสิบ กว่านะครับ แค่เรียนไปแค่หนึ่งบทเนี่ยเรื่องจิตสามชั้นของมหาเศรษฐี เขาเนี่ยได้ปลดล็อกชีวิตจากการทำงานหนักมาเกือบ สามสิบสอง ปี แล้วคุณพี่เนี่ยเขาบอกว่าได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้จักตัวเองมากขึ้น คือยอดเยี่ยมมากๆ คือพี่เขาเนี่ยสนใจเกี่ยวกับเรื่องจิตอยู่แล้ว แล้วก็มีคุณป้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อคุณป้าออนะครับ อายุก็ หกสิบ กว่าๆเหมือนกันนะครับ คุณป้าเนี่ยพลังงานเยอะมากนะครับ เหมือนกับวัยรุ่นเลย คุณป้าเนี่ยเขาเรียนถึงบทเรียนที่หกนะครับ แล้วเขาเนี่ยชมว่า Krusabai เนี่ยอธิบายเข้าใจง่าย ฟังง่าย และเนื้อหาเนี่ยเป็นประโยชน์ดีมาก แล้วคุณป้าเนี่ยเขาขอเอาไปแบ่งปันต่อนะครับ Krusabai ก็ยินดีมากนะครับ เพราะเรื่องนี้มันสำคัญกับชีวิตเราจริงๆ ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยชีวิตเราเนี่ยจะดีขึ้น แล้วก็มีคุณพี่อีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อคุณครูซันนี่นะครับ เขาเนี่ยบอกว่า เรียนคอร์สเรียนปลดล็อกจิตเศรษฐี แล้วเขาเนี่ยได้ปลดล็อกจริงๆ แล้วเขาเนี่ยสนุกกับการเรียนมาก เขาเนี่ยฟังมาถึงบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยังไม่จบ สี่สิบบทนะครับ แล้วคุณครูซันนี่เนี่ยเขาก็บอกว่าบางคลิปเนี่ยเขาฟังซ้ำหลายรอบมากๆ โดยเฉพาะคลิปการเป็นตัวของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้มันปลดล็อกมากๆ แล้วเขาเนี่ยหวังว่าจะได้เรียนสดกับ Krusabai นะครับ Krusabai ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ในทุกๆคอมเมนต์นะครับ ในทุกๆกระแสการตอบรับที่ดีมาก อันนี้เป็นตัวอย่างบางท่านนะครับที่เรียนแล้วได้ผลเรียนแล้วปลดล็อกจริงๆแล้วถ้าใครนะครับสนใจสมัครเรียนสามารถทัก Inbox มาที่เพจ Krusabai ได้เลยหรือพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยว Krusabai เนี่ยจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ถ้าใครฟังใน YouTube นะครับแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันในคอร์สเรียนถ้าคุณเนี่ยเรียนครบสี่สิบบทเรียนเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปตลอดกาลคุณเนี่ยจะมีชีวิตที่ดีขึ้นและมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นแน่นอน ถ้าใครนะครับสนใจสมัครเรียนอยากจะเรียนรู้เรื่องจิตเศรษฐีแบบเต็มๆนะครับสามารถทัก Inbox มาหา Krusabai ได้เดี๋ยว Krusabai เนี่ยจะให้ราคาพิเศษโอเคนะครับแต่วันนี้นะครับคุณจะต้องเห็นภาพสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาต้องการอย่างชัดเจนแล้วคุณเนี่ยจะต้องรู้สึกดีคุณจะต้องรู้สึกว่าคุณเนี่ยได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าคุณเนี่ยทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันคุณเนี่ยจะได้ในสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาต้องการโอเคนะครับวันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ